ครับสวัสดีครับ
วันนี้มา ชูยสุทรงพลังครับผมยังไงบ้าง
ขอโทษที
ทดลองใช้แล้วถูกใจติดใจยังไงบ้างครับผม
ถูกใจฮะถูกใจพ่อบ้านอย่างผมมากเลยฮะ ก็ต้องขอเล่าก่อนว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ ชอบทำความสะอาดบ้านเองมากตั้งแต่เด็กเลยยันโต
อ๋อ
รู้สึกว่าไม่มีใครทำความสะอาดบ้านหรือดูแลบ้านถูกใจเท่าตัวเองทำ อะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบว่า มีนวัตกรรมอะไรแบบเนี้ยที่ทำให้แบบทำความสะอาดง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึก happy ฮะเพราะว่ามันจะประหยัดเวลาเรามากขึ้น
หลัก
มันสะดวกขึ้นมากขนาดไหนคะ
สะดวกมากขึ้นขนาดที่ชนิดว่า เราบางทีแบบว่าเราดูดเสร็จแล้วเนี่ยเรายังไม่ต้องแบบรีบเอาผงมันไปทิ้งหรือว่าเอาฝุ่นไปทิ้งเองอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเก็บไว้ก่อนสามารถเก็บไว้ได้เดือนหนึ่งในแท่นชาร์จของเขาแล้วก็ หลายๆอย่างที่แบบว่าข้อ เขาสามารถพับได้เวลาดูดซอกใต้โซฟาใต้เตียงอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นครับ
แสดงว่าเห็นปัญหามาก่อนแล้วและเจ้าเครื่องนี้ก็ ตอบโจทย์
ตอบโจทย์มากๆเลยฮะก็บอกเลยว่าทุกวันเนี่ย ผมต้องดูดฝุ่นทุกครั้งเวลากลับไปที่ห้อง
นะ
ใช่มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันประหยัดเวลามากขึ้นเยอะมากๆพี่ไม่ว่าจะเป็นแบบเลเซอร์ที่แบบเราสามารถเห็นฝุ่นที่แบบว่า เราจะโฟกัสได้อะไรเงี้ยครับ
ทำไมถึงชอบทำความสะอาดทำไมถึงชอบทำจัด
ก็อย่างที่บอกแล้วว่าไม่มีใครทำถูกใจเท่าตัวเองหรอกครับ
เออ
ใช่ จะไปจ้างแม่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ารู้สึกว่าแบบ มันเกินไปกับที่อยู่ที่เราอยู่ตอนเนี้ยอะไรมันก็ไม่ได้ใหญ่มากหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างของมีค่าผมเยอะมากด้วยอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า
เออเอออ๋อก็ห่วงไม่ได้อยากให้คนอื่นเข้ามาที่ห้องเราแบบนั้น
ใช่ ใช่ครับ
แล้วชอบอะไรแบบรวมไปถึงซักผ้าอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ทำเองหมดเลยฮะ
ฮะ
ใช่
เออ
เพราะว่าผมเคยส่งซักเลยแล้วเสื้อผ้าผมหลายๆตัวมันก็จะมีแบบว่าผ้าเนื้อบางผ้ากีฬาผ้าแบบผ้าแบรนด์อะไรแบบเนี้ยมันก็แบบว่าเวลาเราส่งซักเงี้ย เขาก็แบบว่าไม่ได้แยกให้เราอะไรมากมายผ้ามันก็เสียบ้างอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นแบบพอเราทำเองอะไรเงี้ยมันก็แบบทุกอย่างมันง่ายๆฮะแค่เอาใส่เครื่องผ้าเครื่องอบแยกตัวไหนแบบหนาเราก็ตากเฉยๆ
ซัก
ครับผม
มืออะไรก็ทำเองดีกว่าเนาะ
ครับ
สะดวกใจเรา
สะดวกใจฮะ ไม่ได้เกินกำลังครับ
เอาฝากกับผลิตภัณฑ์นี้หน่อยครับผม
ฝากผลิตภัณฑ์ Shark ด้วยนะครับก็เป็นแบรนด์จากอเมริกาแบรนด์อันดับเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งจากอเมริกาเลยครับเพิ่งเปิดตัวในไทยวันนี้ก็ฝาก Shark ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยบอกเลยว่านวัตกรรมของเขาเนี่ยล้ำสมัยมากๆแล้วก็ หวังว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะถูกใจครับ
อ่ะอัปเดตงานครับผมตอนนี้ยังไงบ้างของเรา
อัปเดตงานแล้วเดี๋ยวเสร็จนี่ผมก็จะไป ซ้อมฟุตบอลกับพี่ๆน้องๆที่
อีเวนต์
ของช่องครับ
อ่าอ่า
ใช่แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีแบบว่างานกีฬาสีของช่องที่แบบว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี้ยผมต้องไปซ้อมโชว์ ใช่ก็มีโชว์ด้วย ครับผมแล้วก็ เดี๋ยววันที่ 19 ถึง 23 เนี้ยผมก็จะไปเที่ยวฮอกไกโดเป็น first ฮอกไกโดแรกของผมกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับครับก็ตื่นเต้นมาก
อ๋อ รวมแฟนไปที่นู่นกัน
ๆใช่ใช่ผมยังไม่เคยไปฮอกไกโดเลยไปญี่ปุ่นมา
เออ
หลายเมืองมากๆแต่ยังไม่เคยไปฮอกไกโดเลยฮะ
เป็นยังไงพูดถึงการซ้อมฟุตบอลหน่อยกีฬาสีเป็นยังไงบ้างคะตอนเนี้ย
รู้สึกว่าปีนี้ผมฟิตมากฮะ
อา
ฟิต่มากเพราะว่า ก็กองละครหรือว่างานอะไรเงี้ยก็มีระยะห่างทำให้แบบว่าผมรู้สึกว่าได้กลับออกมา ออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นสัปดาห์นึงเนี่ยผมมีเวลาเมื่อก่อนแทบ แค่วันเดียวเดี๋ยวนี้สัก3-4 วันได้ผมมีเวลาวิ่งมีเวลาจ็อกมีเวลาแบบเยอะมากๆรู้สึกว่าตัวเองกลับมาฟิตมาก
ตอนนี้ว่างเยอะไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่
ตรงนั้นใช่ไหม
เราเล่นในส่วนไหนคะกองหน้ากองหลังหรือว่าแบ็ค
ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน
ผมได้หมดเลยฮะ
เลือกหรือยัง
อ่า
แต่ส่วนใหญ่พี่ๆเขาชอบจับผมยืนแถวหน้า
อ่าเราเตรียมยิงเลยไหมคะแถวหน้า
ใช่ ถ้าอยู่หน้าก็ต้องเตรียมยิงแล้ว
เออ
แต่ตัวเองชอบเป็นคนแบบชอบเล่นกองกลางอะไรแบบนี้ใช่ชอบปั้นเกมคุมจังหวะเกมอะไรแบบเนี้ย
กลาง
ตั้งเป้าว่ากี่
ตั้งเป้าไว้กี่ประตูหรอ ขอหนึ่งก่อนละกันฮะ แล้วก็จุดโทษด้วยหนึ่ง
เออเออเออ
เพราะว่าปีที่แล้วยิงจุดโทษไม่เข้ารู้สึก
เฟลเหรอ
เฟลมากนิดหน่อยฮะแต่แบบว่าสนุกสนานฮะ
เออ
ใช่ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากแค่แบบว่ารู้สึกว่าแบบ ง่ายๆอ่ะทำไมยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วคู่ต่อสู้ใครเป็นที่น่ากังวลที่สุดครับผม
น่ากังวลสุดก็น่าจะเป็น
มีใครน่ากังวลไหม
กัปตันทีมกับรองกัปตันเขาเลยฮะพี่เกรซกับกัฟ
เออ
เตะบอลเก่งทั้งคู่
อ่าอ่าอ่า
ใช่ก็น่ากังวลฮะ
แล้วเราจะมีอะไรไปงัดกับเขาไหม
ผมมีพี่โป๊ปครับ พี่โป๊ปเตะบอลเก่งมาก
อ่า
แล้วตอนนี้พี่โป๊ปเนี่ย ฟิตเต็มร้อยแล้วหายแล้วด้วยเห็นล่าสุดนี้ไปซ้อมไม่รู้ว่าวันนี้ผม ไปซ้อมจะเจอพี่โป๊ปหรือเปล่า
เก้ากับเก้าสัญญาช่องอยู่เยอะไหมครับ
ผมเหรอ
เออ
เยอะพอสมควรนะผมเซ็นมาประมาณแบบว่าตั้งแต่เริ่มเล่นคุณชาย
เออ
จนตอนนี้คุณชายจบมาประมาณหนึ่งแล้ว
อ่าฮะ
รวมระยะเวลาการถ่ายน่าจะประมาณ33เกือบ4ได้คงเหลืออีกเยอะอยู่ฮะเยอะพอสมควรอาจจะเท่าตัวหนึ่งเลยใช่
เห็นเพื่อนๆหลายๆคนก็ไม่ได้ต่อสัญญาอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใจหายเหมือนกันบางคนผมก็ แบบเพิ่งรู้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าเวลาตอนได้เจออะไรเงี้ยก็รู้สึกใจหายเหมือนกันเพราะว่า ผมก็เข้ามาไม่ได้นานเนาะแล้วหลายๆคนที่เพิ่งหมดสัญญาไปอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่เป็นคนที่ผมไปฝากเนื้อกับฝากตัวกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แบบว่าฝากให้เขาดูแลเป็นแบบพี่เลี้ยงให้หน่อยอะไรเงี้ยในช่องก็รู้สึกใจหายเหมือนกันฮะ
เอาไปซะแล้วอะไรอย่างนี้เหรอ
ใช่เขาไปซะแล้วแล้วล่าสุดอย่างน้องชายผมเองไอ้เจ้าเทศ
เออเออ เออ
แต่อันนี้ก็ผมก็ได้คุยกับน้องมาสักพักหนึ่งแล้วแหละก็ ผมรู้สึกก็เคารพในการตัดสินใจของน้องก็เอาจริงผมคุยกับน้องเนี่ยไม่ค่อยได้คุยเรื่องรายละเอียดงานไม่เคยคุยเรื่องสัญญาไม่เคยคุยเรื่องอะไรพวกนี้เลยส่วนใหญ่เวลาเราเจอกันเนี่ยเราคุยกันเนี่ยก็คุยตามภาษาผู้ชายจะชวนกันไปเที่ยวนู่นนี่นั่น
เออ
ล่าสุดผมตั้งกลุ่มฟุตบอลมา
เออ
ผมก็ชวนน้องมาเตะ
เออ
ใช่ชวนน้องๆทุกคนในจุฑาเทพมาเตะอะไรเงี้ยก็ไม่เคยคุยเรื่องพวกนั้นเลยแต่พอเห็นผลการตัดสินใจมันออกมาเป็นอย่างนั้น ก็ จะตาม support น้องฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องมาเตะบอลชวนเอาน้องมาเตะบอลด้วย
อืม
แล้วก็เดี๋ยวละครเวทีของน้องผมก็จะไปแสดงความดีใจด้วย
มันเลยทำให้แบบว่าหลายคนมองว่าหรือว่าชุดรวมใจเทพภพรอบเนี้ยจะล่มหรือเปล่าเพราะแต่ละคนก็แยกย้ายกันไปอะไรเงี้ย
โชว์เหรอฮะ
รวมใจ
หมายใจรวมใจเทวภพหรืออะไรเงี้ยเออ
เทวภพ
อ๋อไม่เลยฮะ
อืม
คือ พวกผมอาจจะมีกลุ่มกันแบบว่ากลุ่มแบบไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยน้องๆที่เคยถ่ายละครด้วยกันเรื่องเนี้ยก็จะมีแบบว่า
อ่า
ก็ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ความสนิทสนมกัน
ไม่แยกกันไปไหนแน่นอนครับ
แต่ความสนิทสนมในกลุ่มกันยังพูดคุยทักทายกันเหมือนเดิม
ทักทายฮะ
อืม
นอกเวลางานเราก็นัดเจอกันตลอดอย่างชวนผมเนี่ยชวนน้องเทศมาเตะบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ห่างหายกันไปไหนแล้วผมรู้สึก ผมคุยกับน้องบ่อยอ่ะ
อืม
ผมรู้สึกน้องมันเป็นคนที่เวลาคุยด้วยแล้วแบบ น้องเป็นคนเก่ง
เออ
เก่งเกินอายุมากๆมีความฝันของตัวเองเยอะมากๆแล้วก็มีแบบว่าแนวทางในการทำงานของตัวเองที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนนะ ผมว่าไม่ว่าน้องจะไปอยู่ไหนผมรู้สึกว่าผมจะตามไปให้กำลังใจนะฝากพี่ๆด้วย ครับ
แต่ว่าเราก็ยืนยันเนาะว่าแบบเออ
กลุ่มไม่ล่ม
เรากลุ่มไม่ล่มชุดยังแบบทีมงานก็ยัง
ไม่ฮะไม่ฮะไม่ฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยฮะ
เพราะมันก็จะมีข่าวมาอย่างของไมกี้กับยาดาเขาก็เหมือนเป็น
ใช่ เหมือนเหมือนบ้านทีมเขาก็ประกาศปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีปัญหาบ้าน
อ๋อ
ของเรารู้เรื่องอะไรของเขาบ้าง
ผมว่าบางทีมันไม่รู้เลยครับผมไม่เคยแทบไม่เคยคุยกับ กลุ่มน้องๆแบบว่าน้องๆฝั่งไมกี้กับน้องยาดาเลยแบบว่าเรื่องอะไรพวกเนี้ยแบบว่าเวลาเราเจอกันเราก็จะมีโอกาสเจอกันแบบพูดคุยกันน้อยมากๆอย่างกับ น้องไมกี้อะได้เจอบ่อยน้องยาดาก็อาจจะมีได้เจอบ้างแต่เป็นอีเวนต์แบบสั้นๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็หาโอกาสรวมตัวกันยากนิดนึงครับอาจจะได้เจอแบบบางทีแบบ มีซ้อม
น้องบอล
<laughs> มีซ้อมโชว์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกดีใจว่าได้เจอกับน้องๆที่แบบร่วมงานกันมาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อาจจะได้เห็นอะไรมากขึ้นในงานประเพณีนี้เนาะ
ครับ ครับเดี๋ยววันที่16นี้ผมมีซ้อมเดี๋ยวรู้กันฮะแล้วจะมาอัปเดตให้ฟังฮะว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์พี่ๆได้บ้าง
อะไรใครยังไงบ้าง
หรือว่าจะรอดูวันนั้นเลยว่าจะการรวมตัวกันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
หรือเปล่า
หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะฝากด้วยครับ
อ่า
ติดตามกันดีกว่าเนาะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคจ้าขอบคุณครับ
ฝากด้วยฮะวันนี้พี่ๆไปที่สนามบอลป่ะหรือไปมาแล้ว
เสิร์ชนะลูก สนามไม่ได้
อ๋อไม่ได้ไปเหรอ
ใช่เขาให้ซ้อมกันเองเขาซ้อมเป็นความลับ
อ๋อเหรอ